สหภาพยุโรปจะบังคับให้ iPhone ต้อง AirDrop ไฟล์ให้ Android กับ Windows ได้อีก อินโดนีเซียเตรียมยกเลิกคำสั่งห้ามขาย iPhone เผย Apple ย้ายมาเจรจาทั้ง ByteDance และ Tencent เพื่อนำโมเดล AI มาใช้ในจีน HomePod ในปี 2025 จะมาพร้อมกับจอแสดงผล 7 นิ้วใช้ชิป A18 รองรับ Apple Intelligence ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สหภาพยุโรปจะบังคับให้ iPhone ต้อง AirDrop ไฟล์ให้ Android กับ Windows ได้อีก สหภาพยุโรปได้ออกข้อบังคับบีบให้ Apple ต้องเปลี่ยนแปลงระบบหลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์อย่างการบังคับใช้พอร์ต USB-C รวมไปถึงซอฟต์แวร์ที่บังคับให้ Apple ต้องเปิดให้ผู้ใช้งานติดตั้งแอปจากระบบภายนอก รวมถึงชำระเงินโดยไม่ผ่าน App Store ได้ ยังไม่หมดเท่านั้น ดูเหมือนว่าทางหน่วยงานจะต้องการให้ iOS สามารถใช้งานร่วมกับ Android และ Windows ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย คณะกรรมาธิการยุโรปได้เผยแพร่เอกสารใหม่ที่เผยให้เห็นถึงวิธีการต่างๆ มากมาย ที่สหภาพยุโรปต้องการให้ Apple เปลี่ยนแปลงระบบ iOS และฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่นๆ ได้มากขึ้นอย่าง AirDrop เป็นต้น ในเอกสารของสหภาพยุโรประบุว่า Apple จะต้องจัดทำข้อกำหนดสำหรับโปรโตคอลที่จำเป็นทั้งหมดให้แก่บุคคลภายนอกในการบูรณาการการเข้าถึง และควบคุม AirDrop ภายในแอปพลิเคชัน หรือบริการสำหรับทำงานบนอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ iOS เพื่อให้แอปพลิเคชันและบริการเหล่านี้สามารถส่งและรับไฟล์จากอุปกรณ์ iOS ได้ นอกจาก AirDrop แล้ว สหภาพยุโรปยังต้องการให้ Apple เปิดการใช้ AirPlay ให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์แพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ด้วย ไม่จำกัดเพียงแค่ iOS เท่านั้น ในขณะที่ Card ของ Google สามารถใช้งานร่วมกับ iOS และ Android ได้ อินโดนีเซียเตรียมยกเลิกคำสั่งห้ามขาย iPhone หลัง Apple ลงทุนในประเทศ 1,000 ล้านดอลลาร์ มีรายงานล่าสุดในประเด็นที่อินโดนีเซียออกคำสั่งแบนห้ามขาย iPhone 16 ในประเทศ เนื่องจาก Apple มีการลงทุนในประเทศไม่ถึง 40% ตามข้อกำหนด ซึ่งทางการอินโดนีเซียเสนอตัวเลขที่ต้องลงทุนประมาณ 1,000 ดอลลาร์ รายงานบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีอินโดนีเซียเปิดเผยว่าเตรียมรับข้อเสนอล่าสุดของ Apple ที่จะลงทุนเป็นเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์แล้ว โดยข้อเสนอเพิ่มเติมคือการตั้งโรงงานผลิต AirTag ที่เกาะบาตัมคิดเป็น 20% ของการผลิต AirTag ทั้งหมด ก่อนหน้านี้ Apple เสนอแผนลงทุน 20 ล้านดอลลาร์ในโรงงานผลิตอุปกรณ์เสริมและชิ้นส่วน รวมถึงสนับสนุนสถาบันอบรมนักพัฒนาหลายแห่งในประเทศ ซึ่งอินโดนีเซียบอกว่าเป็นตัวเลขที่น้อยเกินไปเมื่อเทียบกับยอดขายสินค้าในประเทศ Apple ยังไม่ได้ให้ความเห็นต่อรายงานนี้ ที่มา Business Insider เผย Apple ย้ายมาเจรจาทั้ง ByteDance และ Tencent เพื่อนำโมเดล AI มาใช้กับ Apple Intelligence ในจีน รอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องว่า Apple ยังเดินหน้าเจรจาหาพาร์ทเนอร์เพื่อให้บริการปัญญาประดิษฐ์ Apple Intelligence สำหรับผู้ใช้งานในจีน โดย 2 บริษัทที่ถูกระบุชื่อคือ Tencent และ ByteDance เพื่อนำโมเดลของ 2 บริษัทมาเชื่อมต่อใช้งานแทน ChatGPT ของ OpenAI ที่ถูกบล็อกในจีน ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok มีโมเดล AI ที่ให้บริการในจีนชื่อ Doubao ส่วน Tencent มีโมเดล AI ชื่อ Hunyuan ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Apple เจรจากับ Baidu เพื่อนำโมเดล Ernie มาใช้งาน ซึ่งแนวทางที่ Apple ได้รับคำแนะนำคือการหาพาร์ทเนอร์บริษัทในจีนที่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่โมเดล AI แล้ว จะง่ายกว่าพยายามพัฒนาโมเดลขึ้นเอง อย่างไรก็ตามสำหรับ Baidu ในรายงานล่าสุดนั้นบอกว่า Baidu ต้องการเก็บข้อมูลผู้ใช้งานเพื่อปรับปรุงโมเดล แต่ Apple ไม่ต้องการให้ทำแบบนั้น เพราะกระทบความเป็นส่วนตัว จึงทำให้แผนงานของ 2 บริษัทนี้มีอุปสรรค ที่มารอยเตอร์ Apple เคยมีแผนให้บริการสมัครสมาชิกเพื่อเป็นเจ้าของ iPhone แต่ถูกยกเลิกโครงการไปแล้ว Apple มีบริการสมัครสมาชิกที่สร้างรายได้ให้บริษัทมากมาย แต่ส่วนใหญ่เป็นด้านซอฟต์แวร์ เช่น Apple Music Apple TV Plus Apple Arcade iCloud Plus แต่ Apple เคยมีแผนนำเสนอบริการสมัครสมาชิกให้เป็นเจ้าของ iPhone แบบผ่อนรายเดือนด้วย Apple ถูกอ้างว่าเคยมีแผนนำเสนอบริการสมัครสมาชิก เพื่อให้เป็นเจ้าของ iPhone แบบผ่อนรายเดือนในปี 2022 แต่ท้ายที่สุด Apple ได้ตัดสินใจยกเลิกโครงการดังกล่าวไปแล้ว แหล่งข่าวรายงานว่าบริการสมัครสมาชิกฮาร์ดแวร์ของ Apple ต้องถูกยกเลิกไปจากหลายสาเหตุเช่น พบข้อบกพร่องของซอฟต์แวร์ทำให้บริการสมัครสมาชิกฮาร์ดแวร์ล่าช้า และเกี่ยวข้องกับข้อกังวลด้านกฎระเบียบ นอกจากนี้ Apple ยังแนะนำให้ลูกค้าใช้บริการสินเชื่อจากบุคคลภายนอกแทนที่จะได้รับความเสี่ยงทั้งหมดด้วยตัวเอง ที่มา WCCF Tech HomePod ในปี 2025 จะมาพร้อมกับจอแสดงผล 7 นิ้วใช้ชิป A18 รองรับ Apple Intelligence Apple ถูกลือมานานว่ามีแผนสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีส่วนผสมระหว่าง HomePod กับ iPad และรายงานล่าสุดจาก DigiTimes เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ใหม่นี้จะพร้อมเปิดตัวในปี 2025 HomePod รุ่นใหม่ในปีหน้าจะมาพร้อมจอแสดงผล LCD ขนาด 7 นิ้ว ใช้ชิป A18 และรองรับ Apple Intelligence โดย Apple เลือกใช้เทียนหม่าซัพพลายเออร์ของจีนในการจัดหาจอแสดงผลสำหรับ HomePod เพื่อให้มีต้นทุนถูกลง ที่มา MacRumors Galaxy S24 Ultra เบียดชนะ iPhone 16 Pro ในฐานะสมาร์ทโฟนแห่งปี 2024 จากการจัดอันดับโดย MKBHD Marques Brownlee หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ MKBHD ใน YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่าเกือบ 20 ล้านคน เลือกสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในปี 2024 โดยแบ่งออกเป็น 10 หมวดหมู่ และรางวัลใหญ่สุดได้แก่ Phone of the Year หรือสมาร์ทโฟนแห่งปีที่ตกเป็นของ Galaxy S24 Ultra เรือธงจาก Samsung Galaxy S24 Ultra สามารถเอาชนะคู่แข่งอย่าง iPhone 16 Pro Max ในการคว้ารางวัลสมาร์ทโฟนแห่งปี 2024 จากการจัดอันดับโดย MKBHD ถึงแม้ Apple จะพยายามปรับปรุงครั้งใหญ่ แต่ MKBHD มองว่า Galaxy S24 Ultra สามารถตอบโจทย์ได้ทุกข้อ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพ จอแสดงผล กล้อง อายุการใช้งานแบตเตอรี่ และฟีเจอร์อื่น ๆ โดย มาร์เควส บาวลี่กล่าวว่า Galaxy S24 Ultra เป็นสมาร์ทโฟนที่เขาใช้มากที่สุดในปีนี้ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ได้รับปุ่มใหม่ที่เรียกว่า Camera Control เพื่อให้ผู้ใช้งานควบคุมรูปภาพและวิดีโอได้มากขึ้น แต่กลับได้รับเสียงวิจารณ์ว่าผู้ใช้งานต้องการวิธีควบคุมหน้าจอมากกว่าอินเทอร์เฟซขนาดเล็กที่ควบคุมและนำทางได้ยาก อย่างไรก็ตาม MKBHD ยังยกรางวัล Best of Camera ในปีนี้ให้กับ iPhone 16 Pro โดยระบุว่าไม่มีอุปกรณ์ใดเทียบได้กับ iPhone 16 Pro ด้านความสามารถในการถ่ายภาพและวิดีโอบนสมาร์ทโฟน รายชื่อสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในปี 2024 จาก 10 หมวดหมู่จัดอันดับโดย MKBHD ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ